ก็ วันนี้บรรยากาศตอนเย็นๆครับผมพามาชม อ่า รถเทรลเลอร์ สิบล้อครับเพลาเดียว ก็คันนี้เป็นเทรลเลอร์หางปลาครับ คือรถเกี่ยวสบายครับหางยาวสวยๆครับเป็นเพลาเดียวนะครับคันนี้ ก็ เครื่องเป็นเครื่อง เอช โอ เจ็ด ซี ครับ เจ็ด ซี เบรกยิฟฟี่ครับ คันนี้เราขับมาจาก กาฬสินธุ์ครับก็ ผ่านครับผม ผมลงร้อนปกติ ก็เปิดราคาที่ สองแสน หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับก็ดูรถได้ที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ ท่านใดสนใจก็โทร ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งศูนย์แปด แปดห้าสามสาม ก็ขอบคุณลูกค้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผมครับ